และที่เห็นอยู่นี้นะครับคือการต่อสายไฟทั้งสองแบบ คือการต่อแบบบัดกรีและแบบไม่บัดกรีนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะสาธิตวิธีการต่อทั้งสองแบบให้ได้รับชมกัน ถ้าพร้อมแล้วตามมาชมกันเลยครับ แบบแรกเลยนะครับ เป็นการต่อสายไฟแบบไม่บัดกรีแบบนี้นะครับ จะเป็นการต่อแบบชั่วคราวและใช้อุปกรณ์ไม่มากหาได้ในบ้านของเรานะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการต่อครับ แน่นอนต้องมี หนึ่ง สายไฟนะครับ สอง คัตเตอร์ สาม กรรไกรหรือจะอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ จะมีแค่กรรไกรก็ได้หรือคัตเตอร์ก็ได้นะครับ สี่ คีมตัดนะครับ คีมตัดที่บ้านถ้าไม่มีไม่จำเป็นนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ กรรไกรหรือคัตเตอร์ก็ได้ เพราะทั้งกรรไกรและคัตเตอร์นะครับ สามารถใช้ตัดและปอกสายไฟได้เหมือนกัน สายไฟที่เราใช้วันนี้นะครับ จะเป็นสาย วี เอฟ เอฟ นะครับ ซึ่งเป็นสายไฟที่ใช้อยู่ในเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน ยกตัวอย่างเช่นพัดลมตัวนี้ครับ ก็ใช้สาย วี เอฟ เอฟ นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะมาสาธิตนะครับ วิธีการต่อทั้งแบบบัดกรีและแบบไม่บัดกรีโดยใช้สาย วี เอฟ เอฟ นะครับ ขั้นแรกให้เราทำการตัดสายไฟก่อนนะครับ ตัดสายไฟยาวประมาณ สิบสอง เซนติเมตรนะครับ กะเอาได้เลยนะครับ ใช้กรรไกรก็ได้นะครับ หรือถ้าที่บ้านมีคีมตัดก็ใช้คีมตัดก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไร อ่า เรียบร้อย ตัดแล้วนะครับ เมื่อตัดแล้วนะครับ สายไฟ วี เอฟ เอฟ นะครับ เขาจะมีฉนวนหนึ่งชั้นนะครับ แล้วก็ตัวสายเนี่ยจะติดกันอยู่ข้างในจะมีอยู่สองเส้นนะครับ ตามปกติทั่วๆไป เราต้องแยกสายทั้งสองออกก่อนนะครับ วิธีการแยกไม่ยากเลย ถ้ามีกรรไกรกรรไกรครับ สายเขาเนี่ยจะมีร่องอยู่ตรงกลางนะครับ จะมีร่องอยู่ตรงกลางอยู่แล้วนะครับ ให้เราใช้กรรไกรตัดฉีกแล้วก็แบ่งได้เลยนะครับ หรืออันนี้ไปใช้กรรไกรนะครับ ใช้กรรไกรนิดนึง อ่า มีกรรไกรตัดฉีกให้เป็นรอยนะครับ แล้วก็สามารถแกะได้แล้วนะครับ หรือใช้คัตเตอร์ ใช้คัตเตอร์ครับ ถ้ามีคัตเตอร์ที่บ้านนะครับ ใช้คัตเตอร์กรีดครับตรงกลางตามร่องที่เขามีอยู่ กรีดลงไปเลยนะครับ ไม่ต้องกลัว กรีดแล้วนะครับ ให้เราฉีกครับ เราจะทำการฉีก มันจะฉีกได้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ ฉีกเลยนะ ฉีกเลยนะครับ อืม พอฉีกแล้วนะครับ เราจะทำการปอกสายไฟ เพื่อสำหรับต่อนะครับ ให้เราปอกสายไฟลงมาประมาณ ห้า เซนติเมตร วิธีการปอกนะครับ เอาเทคนิคแรกก่อน ใช้คัตเตอร์ ถ้าที่บ้านมีคัตเตอร์นะครับ หากันหากรรไกรไม่เจอนะครับ ให้ใช้คัตเตอร์ อ่ะ คัตเตอร์ วิธีการใช้คัตเตอร์ปอกสายไฟนะครับ เราจะไม่ปอกสายไฟแบบเหลาดินสอ เคยใช้ดินสอไม้กันใช่ไหมครับ เวลาเหลาดินสอไม้ ถ้าไม่มีกบเหลา ใช้มีดเหลาเป็นไงครับ นี่ใช่ไหมครับ อย่างนี้ใช่ไหม อย่านะครับ สายไฟเราจะไม่ปอกอย่างนั้นนะครับ เพราะคมของคัตเตอร์นะครับ อาจจะไปโดนสายทองแดงข้างในขาดได้นะครับ ให้เราทำการเอานิ้วโป้งครับ ไว้บน ไว้ข้างบนนะครับของคัตเตอร์ นิ้วชี้ครับรองครับใต้สายไฟในลักษณะนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวบาดมือนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้กดแรงขนาดนั้นนะครับ ออกแรงครับจิกให้คมคัตเตอร์จิกเข้าไปในฉนวนหุ้มของสายไฟแล้วก็หมุนคว้านนะครับ หมุนคว้านโดยรอบ อ่า นี่ได้แล้ว ฉนวนเขาจะขาดแล้วนะครับ เมื่อฉนวนเขาขาดแล้วนะครับ เราทำการดึงออกได้เลย นี่ เส้นทองแดงหรือยังเอ่ยนะครับ เดี๋ยวให้ดูครับ เราเห็นเส้นทองแดงแล้วนะครับ ตอนนี้นะ เราจะปอกเข้าไปประมาณ ห้าเซนติเมตรนะครับ อ่ะ อันนี้วิธีการเทคนิคการใช้คัตเตอร์นะครับ ต่อมากรรไกร กรรไกรนะครับ กรรไกรนะ กรรไกรนะครับ ตรงด้านตรงโคนนะครับ ของ ของใบกรรไกรปลายมีดนี่นะครับ นะ เราจะใช้ตรง ตรงปลายตรงนี้ก็ได้ ตรงโคนตรงนี้ก็ได้นะครับ ใช้ได้ทั้งคู่ กรรไกรนะครับ ใช้เหมือนคัตเตอร์เลย ถ้ามีกรรไกรที่บ้านนะครับ ผมถนัดใช้โคนนะครับ ปึ๊บ เข้าไปลึกๆครับ อ่า นี่นะครับ จิก จิก ปั๊บ หมุนรอบหน่อยนะครับ จิกหมุนรอบอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือจะจิกแล้วก็หมุนเอาก็ได้นะครับ แล้วก็ดึง นี่เห็นไหมครับ ฉนวนก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ ฉนวนก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ ฉนวนจะขึ้นมาแล้วนี่เห็นไหม นี่ แล้วก็กรรไกรจิกแล้วดันออกนะครับ ดันออก อ่า นี่หนึ่งเส้นแล้วนะครับ เดี๋ยวสาธิตให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะครับ คัตเตอร์ คัตเตอร์นะครับ นี่ลักษณะการจับเห็นไหมครับ นี่ นะ ลองครับ นี่ เห็นไหมครับ ใต้สายไฟแค่นี้ นี่ หมุน จิกปั๊บหมุน หมุนให้มันรอบ อ่า นี่ ขาดแล้ว เห็นไหมครับ ขาดแล้ว นะ เขาขาดแล้วนะครับ เห็นไหม อ่า ขึ้นมาครับ ดึงออก แค่นี้เอง คัตเตอร์ กรรไกร ทำยังไง จิก ถ้าถนัดอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่อย่าจิกแรงนะครับ อย่า อย่า อย่ากดแรงนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวสายไฟจะขาด จิกรอบหมุนรอบ จิกอย่างนี้ก็ได้นะครับ อ่า นี่ ขาดยางขาดแล้วนี่ ดันขึ้น นี่ครับ เห็นไหม ฟึบ นี่ เรียบร้อยได้แล้วนะครับ นะ ถ้ากรรไกรและคัตเตอร์ ตอนนี้เราปอกสายไฟด้วยกรรไกรและคัตเตอร์ได้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการต่อสายไฟนะครับ การต่อให้นำสายไฟทั้งสองเส้นนะครับนะ ให้นำสายไฟทั้งสองเส้นนะครับ มาพาดกันเป็นตัวกากบาทอย่างนี้นะครับ ขวาทับซ้าย หรือจะซ้ายทับขวาก็ได้นะครับ ให้เว้นช่วงที่เขาทับพาดกันเนี่ยไว้ประมาณหนึ่งเซนถึงหนึ่งเซนครึ่งนะครับ จากนั้นเนี่ยจับไว้ในลักษณะนี้ นี่ครับ เอาเข้ามาพาด นี่ เว้นช่วงนี้ไว้ หนึ่งเซนถึงหนึ่งเซนครึ่ง นี่แค่นี้นะครับ แค่นี้เอง เสร็จแล้วด้านนี้ครับ หักลง ม้วนทับอีกสายครับ นี่เห็นไหม ม้วนทับอีกสาย นี่ ม้วนทับอีกสายนะครับ ม้วนไปจนสุดเลยนะครับ ให้แน่น ส่วนด้านที่เหลืออยู่นะครับ ด้านนี้ก็ม้วนทับอีกสาย นี่ ให้แน่นนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถรับแรงดึงเบื้องต้นได้นะครับ ทดสอบนะครับ ขยับดูซ้ายขวานะครับ ที่เราต่อไปต้องไม่ขยับนะครับ ต้องแน่นนะครับ การต่อสายไฟต้องแน่นนะครับ ถ้ามีการขยับได้ต้องแก้ไขนะครับ เพราะน่าจะทำให้เกิดการ spark การ arc แล้วก็เกิดอัคคีภัยในอนาคตได้นะครับ อันนี้แบบแรกนะครับ แบบไม่บัดกรีเสร็จแล้วนะครับ วิธีการต่อ เห็นกันชัดๆแล้วนะครับ อ่ะ วิธีต่อมา การต่อสายไฟแบบบัดกรี ซึ่งการต่อสายไฟแบบบัดกรีนะครับ เป็นการต่อสายไฟที่ค่อนข้างถาวรและแน่นหนากว่าการต่อสายไฟแบบไม่บัดกรีนะครับ อุปกรณ์ในการต่อก็จะเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ จากเดิมเรามีคัตเตอร์ มีกรรไกรนะครับ อุปกรณ์ที่เพิ่มขึ้นมาอันได้แก่ นี่ครับ ตะกั่ว ตะกั่วบัดกรีสายไฟนะครับ ตะกั่วบัดกรีสายไฟ นี่เลยพระเอกของเรานะครับ หัวแร้งครับ เราเรียกว่าหัวแร้งบัดกรีสายไฟนี่นะครับ ลักษณะเป็นเป็นปืน หรือบางทีมีลักษณะเป็นเหมือนปากกานะครับ แท่งยาวๆ ด้ามยาวๆนะ อันนี้ฐานรองหัวแร้งนะครับ หาซื้อได้นะครับ แต่ถ้าหาซื้อไม่ได้ ถ้าเกิดมีลวดอยู่ที่บ้านหรือไม้แขวนเสื้อที่ไม่ได้ใช้แล้ว สามารถนำมาดัดทำเป็นฐานรองได้นะครับ เพื่อความสะดวกในการใช้งานนะครับ เพราะหัวแร้งเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ก่อให้เกิดความร้อนด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราวางสเปะสปะนะครับ บนโต๊ะทำงานของเราไม่ระมัดระวังเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดอันตรายได้ ดังนั้นเนี่ยใส่เข้าไว้นะครับในที่วางหัวแร้งฐานฐานวางหัวแร้งนะครับอ่ะมีหัวแร้งบัดกรีแล้วนะครับ ตะกั่วบัดกรีแล้วนะครับ ตรงนี้ครับ ตลับแดงตลับเหลืองนี่นะครับ นี่คือน้ำยาประสานนะครับ น้ำยาประสานหรือเราชอบเรียกว่าฟลักนะครับ ฟลักนะน้ำยาประสานนะครับ ข้อดีของน้ำยาประสานคืออะไรครับ คือหนึ่งช่วยให้ตะกั่วนะครับ ติดกับทองแดงของสายไฟเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วยในการล้างทำความสะอาดทองแดงของสายไฟ แล้วก็สามารถล้างทำความสะอาดของหัวแร้งนะครับ ก่อนและหลังที่เราใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อแบบบัดกรีกัน เราหยิบสายไฟเส้นเดิม หยิบสายไฟเส้นเดิมที่เราทำการต่อแบบไม่บัดกรีนั่นแหละครับขึ้นมานะครับ เดี๋ยวจะมาใส่ตะกั่วบัดกรีตะกั่วใส่เข้าไปให้เขาแน่นหนาถาวรกว่าเดิมอ่ะหัวแรงครับวิธีการใช้งานนะครับ ก็เสียบปลั๊กครับ แล้วก็ก็จะมีปุ่มกดนะครับ High กับ Low นะครับ กดแล้วก็จะก่อให้เกิดความร้อนนะครับ วางเฉยๆก็ร้อนนะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเขาเปิดใช้งานหรือว่าเสียบปลั๊กให้ทำงานแล้วเนี่ยระมัดระวังนะครับ ขณะปฏิบัติงานต้องไม่หยอกล้อเล่นกันนะครับนะต้องไม่หยอกล้อเล่นกันนะครับ ตั้งใจทำงานต่อไปเปิดตลับฟลักนะครับ ออกอืมนะตะกั่วพร้อมนะครับเมื่อหัวแรงของเราร้อนแล้วนะครับ หยิบสายไฟขึ้นมานะครับ ที่เราต่อไว้แล้วนะครับนะหัวแรงนะครับอ่ะจิ้มที่ปลั๊กนิดนึงสะบัดออกถ้ามีเศษผ้านะครับ ถ้ามีเศษผ้าเศษผ้าเช็ดได้นะครับ แต่ระมัดระวังในการเช็ดด้วยนะครับ อย่าเช็ดนาน เช็ดตะกั่วเดิมออกจากหัวแรงนะครับ หัวแรงต้องสะอาดนะครับอ่าหยิบตะกั่วขึ้นมานะครับ หัวแรงกดค้างไว้เลยนะครับ กดค้างไว้เลย เราจะไล่ไล่ตะกั่วลงไปนะครับ ในทองแดงสายไฟที่เราต่อกันสองเส้นเมื่อกี้นี้ตะกั่วเนี่ยเราไม่ต้องใช้เยอะนะครับ อันตรายอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะบอกนะครับ คือเรื่องของไอระเหยนะครับ จากตะกั่วที่เราทำการบัดกรีสายไฟนะครับ ซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพอย่างยิ่ง ดังนั้นนะครับ ไม่ควรสูดดมเป็นเวลานานๆนะครับ ควรปฏิบัติงานในพื้นที่โล่งอ่าพอเสร็จแล้วนะครับ ขณะนี้เสร็จแล้วนี่นะครับ จะเห็นว่าตะกั่วนะครับ เข้าไปแทรกซึมในทองแดงของสายไฟที่เราต่อทั้งสองเส้นนะครับ อันนี้แน่นหนาถาวรแล้วนะครับ ไม่มีหลุดแน่นอนเอ่อนิดนึงนะครับ ตะกั่วเราไม่จำเป็นต้องใช้เยอะนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้เยอะนะครับ แค่ใช้ให้มันละลายประสานเข้าไปในในแนวทองแดงเนี่ยให้มันรอบก็พอแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องเต็มแนวที่เราต่อนะครับ เพราะมันสิ้นเปลืองนะครับ เท่านี้ก็พอนะครับ เท่านี้ก็พออันนี้เป็นการต่อแบบบัดกรีนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อเสร็จงานแล้วนะครับ เก็บอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือให้เรียบร้อยนะครับให้เรียบร้อย หัวแรงนะครับ ชักปลั๊กออกนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะ ปล่อยไว้ให้เย็นนะครับ ปล่อยไว้ให้เย็นแล้วถึงจะเก็บนะครับ หรือก่อนเก็บทำความสะอาดเขานิดนึงครับ ใส่ที่ฟัก สะบัดออกหรือเช็ดนะครับ เพื่อเอาคราบตะกั่วที่มันติดอยู่ที่หัวแหลมออกนะครับ แล้วปล่อยเขาไว้เย็นแล้วถึงจะมาเก็บเข้าที่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ การต่อสายไฟทั้งสองแบบ แบบบัดกรีและแบบไม่บัดกรี หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับนักเรียนทุกคนนะครับ เจอกันในคาบตอนลงมือปฏิบัติ สวัสดีครับ